หากย้อนเวลากลับไปหลายล้านปี ก่อนจะมีเมือง มีกฎหมาย หรือแม้แต่วัฒนธรรมมนุษย์อย่างที่เรารู้จัก โลกในตอนนั้นอยู่ภายใต้ยุคที่เรียกว่า ยุคหิน ช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ยุคนี้เป็นรากฐานของทุกสิ่งที่มนุษย์ทำได้ในปัจจุบัน ตั้งแต่การสร้างเครื่องมือ การอยู่รวมกันเป็นสังคม จนถึงการคิดค้นศิลปะและภาษา ยุคหินไม่ใช่เพียงเรื่องของหิน แต่คือเรื่องของการเริ่มต้นของมนุษย์ทั้งหมด จุดกำเนิดของมนุษย์ในยุคหิน ยุคหินเริ่มต้นขึ้นประมาณ 2.6 ล้านปีก่อนคริสตศักราช และสิ้นสุดลงราว 3,000 ปีก่อนคริสตศักราช เมื่อต้นยุคโลหะเริ่มขึ้น เป็นช่วงเวลาที่ยาวนานที่สุดของประวัติศาสตร์มนุษย์ ซึ่งนักโบราณคดีแบ่งออกเป็น 3 ช่วงใหญ่ ได้แก่ ยุคหินเก่า ยุคหินกลาง ยุคหินใหม่ การแบ่งยุคเหล่านี้ขึ้นอยู่กับพัฒนาการของมนุษย์ในด้านเครื่องมือ วัฒนธรรม และการดำรงชีวิต ยุคหินเก่า จุดเริ่มต้นของมนุษย์ ยุคหินเก่าคือช่วงเวลาที่มนุษย์เริ่มใช้หินเป็นเครื่องมือเป็นครั้งแรก เครื่องมือเหล่านี้ยังหยาบ และไม่ได้ผ่านการขัดเกลา เช่น หินก้อนแหลมที่ใช้สำหรับฟันสัตว์ หรือหินแผ่นบางที่ใช้สำหรับขุดดิน มนุษย์ในยุคนี้ยังไม่มีเกษตรกรรม พวกเขาดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์ และเก็บของป่า ใช้ชีวิตเร่ร่อน ไม่ตั้งถิ่นฐานถาวร และอาศัยอยู่ในถ้ำหรือเพิงหินธรรมชาติ การค้นพบ ไฟ สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตมนุษย์ยุคหินเก่ามากที่สุด คือการรู้จักใช้ไฟ ไฟไม่เพียงให้ความอบอุ่นและป้องกันสัตว์ร้าย แต่ยังทำให้มนุษย์เริ่มปรุงอาหาร ซึ่งช่วยให้ย่อยง่ายขึ้นและได้พลังงานมากขึ้น ส่งผลต่อวิวัฒนาการของสมองโดยตรง การควบคุมไฟจึงถือเป็นจุดเปลี่ยนแห่งมนุษย์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ยุคหินกลาง การปรับตัวและการเปลี่ยนแปลง เมื่อภูมิอากาศโลกเริ่มอบอุ่นขึ้นหลังยุคน้ำแข็ง มนุษย์ในยุคหินกลางเริ่มปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม พวกเขาเริ่มอาศัยใกล้แหล่งน้ำ ใช้หินขนาดเล็กขึ้นและมีรูปร่างเฉพาะ เช่น หอก ลูกศร มีด หรือหินขัดสำหรับตัด มนุษย์เริ่มสร้างเครือข่ายทางสังคมขนาดเล็ก เช่น การล่าสัตว์ร่วมกัน การแบ่งปันอาหาร และการเริ่มต้นของภาษาเพื่อสื่อสารกันอย่างมีระบบ หลักฐานทางโบราณคดีเช่น ภาพวาดในถ้ำที่พบในฝรั่งเศสและสเปน แสดงให้เห็นว่ามนุษย์ในยุคนี้มีความสามารถในการสร้างศิลปะ เพื่อสื่ออารมณ์ ความเชื่อ และพิธีกรรมทางจิตวิญญาณ ยุคหินใหม่ จุดเริ่มต้นของอารยธรรม ช่วงสุดท้ายของยุคหินคือยุคหินใหม่ Neolithic Age ซึ่งถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของมนุษย์ เพราะเกิดการปฏิวัติเกษตรกรรม มนุษย์เริ่มรู้จักเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ทำให้ไม่ต้องเร่ร่อนอีกต่อไป พวกเขาสร้างหมู่บ้านถาวร มีบ้านดิน บ้านไม้ และเริ่มเกิดสังคมที่มีการแบ่งงานและบทบาทชัดเจน นอกจากนี้ยังมีการประดิษฐ์เครื่องมือหินขัด ซึ่งมีคมและทนทานกว่าเดิม เช่น ขวานหินขัด มีด หอก และเครื่องมือทอผ้า การกำเนิดของศิลปะและศาสนา ในยุคหินใหม่ มนุษย์เริ่มแสดงออกทางจิตใจและวัฒนธรรมมากขึ้น มีการสร้างรูปสลัก รูปเทพีแห่งอุดมสมบูรณ์ เช่น เทพีวีนัสแห่งวิเลนดอฟ เพื่อบูชาและขอพรเรื่องการเกิดลูกหรือเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์ ภาพวาดบนผนังถ้ำจากยุคหิน เช่นที่ถ้ำลาสโกสในฝรั่งเศส หรืออาตามีราในสเปน แสดงถึงความศรัทธาในธรรมชาติและการล่าสัตว์ ศิลปะในยุคนี้ไม่ใช่แค่ความงาม แต่คือการบันทึกชีวิตของผู้คนในอดีต การแลกเปลี่ยนและการค้า แม้ยังไม่มีเงินตรา แต่มนุษย์ยุคหินใหม่ เริ่มมีการแลกเปลี่ยนวัตถุ เช่น เครื่องมือหิน เครื่องปั้นดินเผาหรือเปลือกหอย การแลกเปลี่ยนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของระบบเศรษฐกิจและความสัมพันธ์ระหว่างชุมชน หมู่บ้านจึงเติบโตเป็นเมืองเล็กๆ และในที่สุดก็กลายเป็นรากฐานของอารยธรรมยุคแรก การสิ้นสุดของยุคหิน เมื่อมนุษย์เริ่มค้นพบวิธีถลุงโลหะ เช่นทองแดงและทีบุก เพื่อสร้างเครื่องมือที่แข็งแรงกว่า นั่นคือจุดสิ้นสุดของยุคหิน และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคโลหะ ซึ่งนำไปสู่อาณาจักรโบราณ เช่น เมโสโปเตเมีย และจีน อย่างไรก็ตาม หลักคิดและวิถีชีวิตของยุคหินยังคงส่งผลต่อมนุษย์ยุคต่อมา ทั้งในเรื่องการสร้างเครื่องมือ การอยู่รวมกันเป็นสังคม และการบูชาธรรมชาติ มนุษย์กับสิ่งแวดล้อมในยุคหิน มนุษย์ยุคหินไม่เพียงอยู่กับธรรมชาติ แต่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ พวกเขาใช้ทรัพยากรอย่างระมัดระวัง เพราะรู้ดีว่าทุกอย่างมีวงจรของมัน แม้ไม่มีเทคโนโลยีหรือความรู้ทางวิทยาศาสตร์ แต่การปรับตัวของมนุษย์ในยุคนี้ คือพื้นฐานของแนวคิดการอยู่รวมกับโลกที่มนุษย์ยุคใหม่ เริ่มหวนกลับมาให้ความสำคัญอีกครั้ง มรดกจากยุคหินที่ยังหลงเหลือ สิ่งที่มนุษย์ยุคหินทิ้งไว้ให้เราไม่ได้มีเพียงเครื่องมือหิน แต่ยังรวมถึงการคิดอย่างเป็นระบบเพื่อเอาชีวิตรอด การสื่อสารด้วยภาพและภาษา การสร้างสังคมและวัฒนธรรม ความเชื่อและจิตวิญญาณ ทั้งหมดนี้คือรากฐานของมนุษย์สมัยใหม่ในวันนี้ บทสรุป ยุคหินคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง จากมนุษย์ที่ไม่รู้จักไฟ จนถึงมนุษย์ที่สร้างเมืองได้ มันคือบทเรียนของการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความก้าวหน้าไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน จากหินก้อนแรกที่ถูกตีจนเป็นขวาน มาสู่สมาร์ทโฟนในมือเรา ทุกอย่างล้วนมีต้นกำเนิดจากยุคหินทั้งสิ้น มนุษย์อาจเดินทางไกลจากอดีตมาหลายล้านปี แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือ แรงปรารถนาที่จะอยู่รอดและพัฒนา ซึ่งสิ่งที่เริ่มต้นขึ้นครั้งแรก ในยุคหิน